สวัสดีค่ะ เพื่อนชาว Facebook และชาว Socialcam นะคะ กลับมาพบกับน้องเกดอีกแล้ว ตัวแม่ของถูกและดีเนาะก็โอเคค่ะ คลิปนี้แต่งหน้า soft ๆเบาๆชุดนักเรียน หมายถึงว่าวันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นเอ่อกระเทยลูกเจี๊ยบ หรือว่าสอนเออก็ไม่เชิงสอนหรอกแชร์วิธีที่รุ่นพี่เคยแต่งมาเนาะก็คือว่า แต่ก่อนเนี่ย ไม่ได้ว่า ถึงปัจจุบันนี้แหละก็คือไม่ได้ว่ามีเงินซื้อเครื่องสำอางแพงๆตอนเด็กๆถูกเรียกว่ากระเทยมิสทีนนะเพราะว่าแต่งแต่งหน้าตอนประมาณมมห้ามหกอะไรเงี้ยเออก็จะถูกเรียกกระเทยมิสทีนเนาะโอเคค่ะก็จะเออแต่งหน้าโดยใช้ของไม่แพงก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะแล้วก็แต่งหน้า soft ๆใสๆแต่แอบมีสิวนะคะ ก็โอเคค่ะเริ่มหายดีขึ้นแล้วความจริงไม่ค่อยอยากจะแต่งหน้าเพราะว่าสิวมันยังไม่ค่อยหายเนอะแต่ว่าโอเคเพื่อนๆเรียกร้องเดี๋ยวแต่งเสร็จก็จะรีบไปลบโอเคค่ะตาเบาๆอายไลเนอร์เบาๆเนาะก็โอเคค่ะคลิปนี้ขอให้ได้นำไปใช้แล้วก็เอ่อให้กระเทยลูกเจี๊ยบหรือว่าน้องๆผู้หญิงอะไรอย่างนี้นะคะก็ได้เอาไปใช้น้องเกดไม่ confirm นะว่าเอ่อหนูๆจะเอาไปใช้กันได้หรือว่าอาจารย์จะไม่จับผิดไม่ได้แต่ว่าของโรงเรียนทวีฮาเนี่ยอุ๊ย พูดผิดค่ะชายล้วนย่านฝั่งธนเดี๋ยวโดนอีก คือมสามติดขนตาปลอมกันแล้วอะซึ่งตอนนั้นฉันยังไม่รู้เรื่องเลยว่าขนตาปลอมคืออะไรอะไรเงี้ยเออแต่ตอนมหกตอนนั้นก็แต่งประมาณนี้แหละแต่งแค่นี้ตอนนั้นยังไม่มีตาสองชั้นจมูกยังไม่เป็นแบบนี้เลยเออหน้ายังไม่แบบเนี้ยหน้าอ้วนอย่างเงี้ยบวมเออโอเคค่ะไปดูวิธีทำกันเลยง่ายๆของถูกและดีมีจริง บาย โอเคค่ะเริ่มด้วยที่ Boots Luminate นะคะ กันแดด เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ อันนี้ใช้มาตั้งแต่สมัยมัธยมจริงๆนะคะ ก็ทาลงไปทั่วใบหน้าเลยค่ะ มีสิวนิดหน่อยเนาะใกล้หายแล้วนะคะ จากหน้าร้อนเนาะ ต่อมาค่ะ บี บี ของ Mistine นะคะ อันนี้ใช้ดีมากๆ ใช้มาตั้งแต่สมัยมัธยมจริงๆนะคะ ก็ซื้อใช้ต่อมาเรื่อยๆอะค่ะ อันนี้ปกปิดค่อนข้างโอเคเลยนะคะ แต่ก็ขาวไปนิดนึงนะคะสำหรับนักเรียนก็ แต่ว่าเราเดี๋ยวเราใช้แป้งสีเข้มค่ะ ซึ่งซึ่งพอใช้คู่กันปุ๊บ หน้าเราจะพอดีเนาะ อันนี้นะคะจะเน้นพวกรอยสิวอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็กลบได้เอ่อระดับหนึ่งเลยนะคะสำหรับมิสทีนตัวนี้เนาะโอเคเลย แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ใต้ตาดำอะไรนี้เนาะ
한 번 보면 두 번 더 보고 싶어. 두 번 세 번 보면 너를 더 안고 싶어. 너와
ต่อมาค่ะ แป้งมิสทีนดีว่านะคะ คือเป็นอะไรที่ปกปิดได้ดีเยี่ยมมากเลยนะคะสำหรับ เอ่อน้องๆนะคะ ก็ซื้อใช้ได้ราคาไม่แพงด้วยนะคะ อันนี้ใช้จริงๆนะคะตั้งแต่สมัยมัธยม ตัวนี้ดังมากในหมู่กระเทยนะคะ ตอนนั้น อันนี้ก็พอเราตบไปปุ๊บก็จะให้กลืนกับผิวเรานะคะ ไม่ลอยมากเนาะ ต่อมาค่ะดินสอเขียนคิ้วสิบบาทนะคะ ใช้จริงๆใช้ตั้งแต่สมัยนั้นแล้วอะมัธยมหัวโปกเนาะ น้องเกดก็จะเขียนข้างล่างเขียนข้างบนนะคะ แล้วก็ระบายให้ทั่วๆเลยนะคะ เขียนกรอบล่างกรอบบนแล้วก็ระบายเนาะ แล้วก็โอเคไล่ไปค่อยๆไล่ไปเนาะ จากนั้นเห็นหัวไหมมันมีแปรงให้เราก็ปัดเลยค่ะ มันก็สะดวกดีแล้วก็ราคาถูกเนาะ แท่งละสิบบาทยี่สิบบาทเนี่ยค่ะ ใช้โอเคเลย จากนั้นนะคะมิทีนลิชค่ะ อันนี้เป็นไฮไลท์เนาะ ก็เป็น shimmer highlight ไม่ทราบว่าปัจจุบันยังหาซื้อได้อยู่ไหมเนาะ ก็อันนี้ใช้มานานมากแล้วจริงๆค่ะ ตั้งแต่สมัยหัวโปกก็ทาไปที่ตาค่ะ ให้มีความวิงวิงนิดนึงเนาะ สำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ก็คิ้วอาจจะไม่สามารถแน่นเท่าแบบนี้ได้เท่ากับเอ่อสาวประเภทสองนะคะ หรือกระเทยลูกเจี๊ยบนะคะ เพราะว่าเอ่อโรงเรียนของผู้หญิงค่อนข้างที่จะเข้มงวดเรื่องการแต่งหน้ามากกว่าเนาะ แต่ของกระเทยก็คือแบบปล่อยอ่ะ อืม แล้วก็ไฮไลท์สีขาวนะคะ ก็ไว้ที่โหนกคิ้วเหมือนเดิมค่ะ ต่อมาค่ะ อายไลเนอร์น้องเกด มีให้เลือกสองตัวนะคะ ก็คือว่าเป็น โฟร์ ยู ทู หรือว่าเป็นตัวเอ่อซีเวนานะคะ แต่อันนี้ใช้ โฟร์ ยู ทู สีน้ำตาล หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง เลิศนะคะ เบอร์ ศูนย์สอง สีน้ำตาล หัวจะเป็นหัวปากกานะคะ แบบนี้ อ่า control ง่ายนะคะ ก็เขียนหางตาก่อน เขียนทิ้งๆลงมาเลยนะคะ แล้วก็เขียนให้ชิดขนตามากที่สุดนะคะ หางอย่าไปวิงเยอะนะ เดี๋ยวเวอร์
한 번 보면 두 번 더 보고 싶어. 두 번 세 번 보면 너를 더 안고 싶어. 너와 커플링 커플링 손에 끼고서 함께 이
ต่อมาค่ะ เอา Mistine Rich เหมือนเดิมนะคะ สีขาวมาระบายหัวตาค่ะ เป็นไฮไลท์เนาะแบบ ตาพุ่งๆอะไรอย่างงี้นะคะ Dolly Eye
마치 dreaming dreaming 꿈을 꾸는 듯 생각만
แต่สมัยก่อนนะเทคนิคยังไม่จัดขนาดนี้นะคะ ก็คือแบบอาจจะไม่มีหัวตาค่ะ ก็ทาเป็นอายแชโดว์ปกตินี่แหละ แต่ก็ adapt เนาะ จากนั้นนะคะ มาสคาร่าค่ะ ของ Maybelline นะคะ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อยู่ที่ เอ่อ วสันต์เนาะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ก็ปัดไปสำหรับคนขนตาน้อยอย่างน้องเกดเนาะ
입 술 위에 춤 Every day with you 널 보면 내 눈이 감겨 몰래 살짝 다가와 또 키스해줄래 내 꿈결 같은 넌
ต่อมาค่ะ ปัดแก้มเป็นรุ่นวิกตอเรียสีชมพูนะคะ ก็จะมี shimmer วิงวิงเห็นไหมว่าใช้จริงคือแบบ เป็นหลุมแล้วว่า แต่อันนี้แบบคุณแม่ก็ช่วยใช้ด้วยนะคะ ก็ปัดอ่อนๆค่ะ พอแบบให้เห็นเป็นละเลื่อนเนาะ ชมพูแค่นี้พอแล้ว อย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวจะโป๊ะแตกนะคะ สำหรับน้องๆผู้หญิงเนาะ สำหรับกระเทยลูกเจี๊ยบก็จัดเต็มเลยค่ะลูก อย่าลืมติดขนตาปลอมด้วยนะคะ
입술 위에 춤 달콤하게 춤 온몸에 난 힘이 풀려 내 맘 흔들흔들어
ต่อมาค่ะ bronzer Catrice นะคะ อาจจะหาซื้อยากหรืออะไรยังไงแต่ Mistine ก็มี bronzer แล้วนะ แต่ว่าสีไม่ค่อยสวยเท่านี้นะคะ น้องเกดก็ชอบอันนี้มากกว่าเนาะ ของ Catrice ก็ สองร้อย กว่าบาท สองร้อยสามสิบ ก็ มันก็คุ้มอะค่ะ ที่ว่าใช้ได้นานแล้วก็เยอะมากเลยเนาะ เขียนเข้มๆไปก่อนนะคะ ไม่ต้องกลัวเนาะ เดี๋ยวเราใช้ เอ่อ พับ เกี่ยเอาเนาะ
영원한 사랑이라죠.
อ่า ใช้พับเกี่ยแล้วนะคะ ให้มันไม่โป๊ะเนาะ ก็ค่อยๆก็เกี่ยเข้าไป จากนั้นค่ะ Mistine Rich เหมือนเดิมนะคะ ก็ปัดวนๆ แล้วก็ไฮไลท์ค่ะ ไฮไลท์เลย จมูก โหนกแก้ม หน้าแก้มนะคะ แล้วก็หน้าผากเนาะ คาง แต่สมัยนั้นนะไฮไลท์ยังไม่ค่อยรู้จักหรอกค่ะ ก็รู้แต่สไลด์จมูกนี่แหละ แล้วก็ลิปสติก matte เจ็ดนะคะ นี่เสร็จแล้วเป็นไงบ้าง โอเคนะคะ ก็ให้น้องๆนะคะ ก็ได้ไปลองใช้ลองเล่นกันดูเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ บาย